คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก 45 OVER ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมี ฟุตบอลมานำเสนอสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป VIP เฉลยประจำวันที่ 22 เดือน 10 64 นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้ก่อนใครเนี่ยจะต้องเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มสำหรับกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45OVER ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยทาง 45 นาทีของเราเนี่ย ก็มีการเปิดบริการรูปแบบใหม่แล้วนะครับ คือครอบคลุมผู้ที่ต้องการจะซื้อรายวันนะครับ เพียงในราคา 15 บาทต่อวันเท่านั้นนะ เช่นตัว 5 ตัวที่จะให้ของรายวันเนี่ยก็จะเป็น VVIP 1 2 และผลงานพี่เสือที่อันดับที่ดีที่สุด 1 2 3 นะครับ และตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ยก็เปิดระบบทดลองซื้อขายผ่านทางแอดมินแล้วนะครับสำหรับทัศนะรายวันแอดมาได้เลยนะครับ @over168 นะครับ @over168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้ขอไป ฟุตบอลเซเรียอานะ ฟุตบอลอิตาลี คู่ระหว่างซามโดเรียเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนสเปเซียนะครับเตะเวลา 01:45 คู่นี้มีมุมมองที่น่าสนใจพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มต้นเลยนะ ซามโดเรียเนี่ยเตะไปทั้งหมด 8 นัดนะ ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 4 ยิงคู่แข่งได้ 11 ลูกเสียถึง 16 ลูก มีคะแนน 6 คะแนนอยู่ที่อันดับ 17 ของตารางเลยนะ ส่วนสเปเซียเนี่ย ก็ 8 นัดเหมือนกันชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 5 ยิงได้ 10 เสีย 20 มี 7 แต้มอยู่อันดับที่ 16 คืออยู่อันดับใกล้ๆกันเลย ส่วนซามโดเรียเนี่ย วันนี้เนี่ยมาเป็นต่อราคาให้สเปเซียนะ ราคาแรกเริ่มเนี่ยให้ซามโดเรียเนี่ย ต่อครึ่งควบลูกนะครับจ่าย 0.92 แล้วก็ให้รอง 0.98 ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยเปิดมาอยู่ที่ 3 ลูกนะ 3 ลูกจ่ายน้ำล้นเลย แล้วก็ให้รอง 0.85 ส่วนราคาพูเนี่ยราคาพูให้ ซามโดเรียเนี่ยชนะ 1.65 นะครับ แล้วก็ให้พูเสมอที่ 4.00 ให้พูสเปเซีย 4.75 ถ้าเราดูราคาแบบนี้เนี่ยราคาตั้งต้นเนี่ยเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญของซามโดเรียนะว่าเรทราคาครึ่งงบลูกกับพู 1.65 กับพูเสมอ 4.0 เนี่ยและให้พูหลังบ้าน 4.75 เนี่ยสนับสนุนฝั่งซามโดเรียทุกอย่างเลยนะครับ ว่าจะทำได้ไหมสำหรับวันนี้ และราคาปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นเรทครึ่งครบลูกเหมือนเดิมแต่ว่าขยับน้ำขึ้นมาจ่ายอยู่ที่ 1.01 แล้วก็ให้รอง 0.92 และราคาพูเนี่ย ขยับให้ซามโดเรียชนะ 1.75 พูเสมอปรับลงมาที่ 3.90 และให้พูสเปเซียชนะ ปรับลงมาจาก 4.75 เนี่ยเหลือ 4.33 นะครับแต่ราคาสูงต่ำเนี่ย ก็ยังเป็น ปรับลงมาเหมือนกันจ่าย 2.75 เท่านั้น แต่จ่ายน้ำ 0.84 ให้ลง 1.06 ซึ่งผมมองว่าการสลับการจ่ายอย่างนี้เนี่ยผมมองว่าสเปเซียมาสู้ได้นะครับ ส่วนซามโดเรียเนี่ยสถิติเนี่ยของปีนี้นะ มันเล่นในบ้านทั้งหมด4นัดมันยังไม่เคยชนะใครเลยนะเสมอ2แพ้2ยิงได้5ประตูเสียถึง10ประตูนะครับส่วนสเปเซียเนี่ยออกเยือนปีนี้เนี่ยทั้งหมด4นัดก็ชนะ1เสมอ1แพ้2ยิงได้5ประตูเสียถึง13ประตูสถิติของซามโดเรียเนี่ยที่ผมบอกไป4นัดเนี่ย เวลาเล่นในบ้านเนี่ย ตั้งแต่เจอเอซีมิลานเจออินเตอร์เจอนาโปลีเจออูดิเนี่ยซามโดเรียเล่นในบ้าน4นัดหลังสุดเนี่ยเสียประตูครึ่งแรกทุกนัดเลยนะครับและเฉลี่ยเนี่ยนัดละ2ลูกเลยการเสียประตูเนี่ย ส่วนสเปเซียเนี่ยการออกเยือนของพวกเขาเนี่ยของปีนี้นะ ออกเยือน4นัดของพวกเขาเนี่ยตั้งแต่มันออกเยือนกายาลี่ออกเยือนลาซิโอออกเยือนเอซีเวนิสและออกเยือนเวโรนาเนี่ย เสียประตูตลอดแล้วก็มีประตูครึ่งแรกทุกครั้งนะไม่ว่าจะเจอทีมไหนนะเวลาออกเยือน4นัดอย่างที่ผมบอกเนี่ย เสียประตูครึ่งแรก ตลอดคือมีสกอร์ครึ่งแรกให้เห็นตลอดอะเวลาสเปเซียออกไปเยือนเนี่ย ส่วน ซามโดเรียเนี่ย สถิติเนี่ยเวลาเจอสเปเซียเนี่ยตั้งแต่ปี 2011 จนถึงปี 2021 เนี่ย ซามโดเรียเนี่ยชนะได้2ครั้งนะแล้วก็แพ้ถึง2ครั้งแล้วก็เสมอไป1ครั้งแต่การเสมอของปี 2021 เนี่ยเสมอสเปเซียเนี่ย 2-2 แล้วก็ออกไปเยือนสเปเซียแพ้ 2-1 ออกไปเยือนสเปเซียบอลกระชับมิตรก็แพ้ 5-3 คือทุกครั้งที่เจอกันเมื่อไหร่เนี่ยมีสกอร์ครึ่งแรกให้เห็นกันทุกนัดเลยนะคือถือว่ายิงกันถล่มทลายตลอดคู่นี้เวลาเจอกันส่วนสถิติเนี่ยเมื่อปี 2021 ที่ผมบอกไปเนี่ยซามโดเรียเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยต่อปปสเปเซียเนี่ยก็เอาชนะไม่ได้เหมือนกันก็เสมอไป2-2นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์จากราคาเนี่ยเราลองดูราคาแรกเริ่มดูราคาแรกเริ่มเนี่ยเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับซามโดเรียเลยนะว่าจะเก็บ3คะแนนได้และอาจจะทุบสเปเซียได้เรื่อยเพราะทุกอย่างเนี่ยมันสนับสนุนเจ้าบ้านหมดแต่พอเรามาดูราคาปัจจุบันเนี่ย ราคาปัจจุบันเนี่ยมีการขยับพูลงมาหมดเลยพูเสมอจาก4เหลือ 3.9 พูให้ชนะของสเปเซียจาก 4.75 4.33 พูซามโดเรียจาก 1.65 เหลือ 1.5 ซึ่งผมมองว่า เกมวันนี้เนี่ยจะต้องเสียประตูและได้ประตูทั้งสองฝั่งและผมมองว่าสเปเซียเนี่ยจะเป็นฝ่ายยิงซามโดเรียก่อนด้วยดีไม่ดีเนี่ยผมจึงมองอย่างนี้นะผมมองว่าถ้าจะเสมอ ก็เสมอแบบมีสกอร์หรือถ้าใครจะชนะ มันก็ยังผมยังเอียงฝั่งเจ้าบ้านนะสำหรับราคาพูนะแต่ทุกอย่างเนี่ย มันไม่มีอะไร 100% นะครับผมวิเคราะห์ตามราคาและเอา ตามความจริงของราคาที่เปิดมาซึ่งผมมองว่าเรทราคาแบบนี้พูแบบนี้ พูหลังบ้านสเปเซีย 4.33 เนี่ยผมมองว่ายิงคู่แข่งซามโดเรียได้เช่นกันครับส่วนสกอร์สูงแรกวันนี้เนี่ย เปิดมาเนี่ย ลูกควบลูกครึ่งเลยนะ จ่าย 1.04 ให้รอง 0.84 และครึ่งแรกเนี่ยเป็นฝ่ายแฮนดิแคปเนี่ยซามโดเรียต่อนะครับ ต่อสเปียเซียให้ ต่อปปนะครับ 0.94 แล้วก็ให้รองสเปเซียเนี่ยก็ 0.94 เหมือนกัน ส่วนราคาพูเสมอครึ่งแรกเนี่ยวันนี้เนี่ยเปิดมาให้ซามโดเรียชนะครึ่งแรก 2.33 เลยนะ แล้วก็พูเสมอเนี่ยอยู่ที่ 2.40 และให้พูหลังบ้านสเปเซียชนะครึ่งแรก 4.25 ถือว่าเปิดมาใน rate ราคาเนี่ยลุ้นประตูและเสียประตูทั้งสองฝั่งในครึ่งแรกและผมก็ยังมั่นใจว่าการเปิดราคามาแบบนี้เนี่ยคือลูกควบเนี่ยแล้ว rate ราคาปอปอแล้วจ่าย 0.94 เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย การที่คุณจ่าย 3 ลูกเนี่ยตอนแรกเนี่ยซามโดเรียอย่างที่ผมบอกอะสูงเต็ม 3 ลูกนะจ่ายล้นนะแล้วก็ให้รอง 0.80 อย่างที่ผมบอกไปอะ มาปรับตัดเหลือ 2.75 แต่จ่าย 0.83 ซึ่งผมมองว่าการจ่ายตรงนี้เนี่ยน่าจะมีประตูกันทั้งสองฝั่งและดีไม่ดีเนี่ยผมยังมองว่าอาจจะออกสูงเต็มเวลาก็ได้นะสำหรับซามโดเรียเนี่ยก็สำหรับวันนี้นะครับ ตามบทวิเคราะห์ตามบทราคาอย่างที่ผมบอกไปลุ้นประตูและเสียประตูกันทั้งสองฝ่ายนะครับก็วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกฟุตบอลอิตาลีนะครับ ซามโดเรียเล่นในบ้านเจอสเปเซียเตะเวลา 01:45 นนะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยก็ตามย้ำครึ่งหลังทันทีส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับและใครที่สนใจทัศนะรายวันเนี่ย ก็แอดมาได้เลยนะครับ @over168 นะครับ @over168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับและก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิก 45 และโอเวอร์สกอร์ 168 โชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ